เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สี่โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาที่สี่ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์แปดนครสวรรค์กรุงเทพจะเข้าเทียบค่ะ ผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะในชานชาลาที่สองขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งกรุงเทพหัวหินปลายทางสถานีสวนสนประดิพัทธ์จะเข้าเทียบค่ะในชานชาลาที่สองจะมีขบวนรถเข้าเทียบผู้โดยสารที่ลงมาจากขบวนรถโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาที่วางอยู่บนหิ้งหรือใต้ม้านั่ง นำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่เทียบในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์แปดนครสวรรค์กรุงเทพค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เวลาออกเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะ ในชานชาลาที่สองจะมีขบวนรถเข้าเทียบผู้โดยสารโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ในชานชาลาที่สองจะมีขบวนรถเข้าเทียบผู้โดยสารโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถที่ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีบางแพรก บางปะกง ศาลายา นครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี สถานีต่อไปค่ะ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งกรุงเทพหัวหินปลายทางสถานีหัวหินนะคะออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีบางกะปิ ศาลายา นครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี สถานีต่อไปค่ะ ขบวนผู้โดยสารที่สิบตัวโดยสารกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์หนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลกนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารชานชาลาทางที่สามค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีดอนเมือง รังสิตเชียงราก ม.ธรรมศาสตร์เชียงราก หนองทอง พุทรา บางปะอิน บ้านโพ อยุธยา บ้านประจัน พระแก้ว ชุมทางบ้านภาชี สอนยะนาง หนองเรือวัด ท่าเรือบ้านหมอน หนองโดน บ้านกระบ้านตาวัด ลพบุรี ท่าแพ โคกกระเทียม หนองเต่า หนองทรายขาว บ้านหิน ไชยจันเสน ช่องแค บ้านตาคลี ดงมะกก หัวหวาย หนองโพ หัวงิ้ว เนินมะกอก เขาทอง นครสวรรค์ ปากน้ำโพ ทับกฤช ทองปรากฏ ชุมแสง วังกลาง บางมูลนาก หนองไกร ดงตะขบ ตะพานหิน ห้วยเกต หัวดง วังกรด พิจิตร ท่าฬ่อ บางกระทุ่ม แม่เคียบ บ้านใหม่ ปลายทางสถานีพิษณุโลกค่ะ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลก จะเข้าเทียบในชานชาลาที่สามค่ะ Attention please, attention passenger will travel by the ordinary train train number two oh one from Bangkok to Phitsanulok. Please for the train at platform number three, platform number three. Thank you.